วิจารณ์สนั่น อาชีพที่อดรับเงิน 3,500 บาทนาน 2 เดือน จากกรณีกระทรวงการคลังกล่าวว่า มาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้รัฐบาลจ่ายเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบรอบใหม่ เหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ดำเนินการไปเมื่อครั้งก่อน เนื่องจากปัจจุบันยังมีวงเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบเหลืออยู่ราว 200,000 ล้านบาทอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ หากจ่ายจะจ่ายเท่าไร รวมถึงเป็นระยะเวลาเท่าใด ทั้งนี้แม้ว่าจะมีเงินอยู่ก็จริง แต่เนื่องจากปัญหายังไม่สิ้นสุด ยังไม่รู้ว่าจะมีการขยายวงแค่ไหน ถ้าจ่าย 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเหมือนครั้งก่อน อาจจะไม่พอ แต่ถ้าจ่ายก็ไม่น่าจะเกิน 4,000 บาท ระยะเวลา 2 เดือนวันที่ 12 มกราคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า มีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกกลุ่ม ทั้งแรงงานนอกระบบ เกษตรกรและอาชีพอิสระในเบื้องต้น ในวงเงิน 3,500 บาท ต่อเดือนต่อคน เป็นเวลา 2 เดือน โดยเสนอให้กระทรวงการคลังนำมาเสนอให้ครม.พิจารณาในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าครม.ไฟเขียว 3 มาตรการเยียวยาผลกระทบ ทั้งลดค่าน้ำค่าไฟและค่าอินเทอร์เน็ต เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยอาชีพที่ไม่สามารถลงทะเบียนรับ 3,500 บาทในครั้งนี้นั้น คือกลุ่มอาชีพที่ยังอยู่ในประกันสังคม และไม่ได้รับผลกระทบ หากยังมีการส่งประกันสังคม นั่นแปลว่าบุคคลนั้นยังไม่ได้ตกงาน ซึ่งหลังจากที่มีกระแสข่าวนี้ออกไป ก็ทำให้หลายคนต่างไม่พอใจ หลังคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมหมดสิทธิ์ ซึ่งบางครั้งคนพวกนี้อาจได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com